สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับผมกลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับผมนะครับ book นะครับในช่อง Studio Book Minor นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ Edit เสียงร้องนะครับให้ตรงจังหวะของดนตรีนะครับผม วันนี้เราจะมา Edit เสียงร้องให้ตรงจังหวะดนตรีกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะครับผมเพลงวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังก่อนละกันนะครับ เพลงนี้ก็ จังหวะประมาณ 65 นะครับเทมโป โอเคนะครับเป็นเพลงช้าๆเพราะๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแทร็ก เสียงร้องกันนะครับผม
โกรธไหม ที่เขาทำเธอ โกรธไหม ที่ต้องแกล้งว่าไม่เป็นไรเก็บเอาไว้ ในใจเรื่อยมาให้เธอเป็นคนฆ่าเวลาโกรธไหม ที่ต้องเสียใจ
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการ edit นั้น ทำอย่างไรบ้าง นะอันดับแรกเราก็มาอาจจะ กดที่แทร็กเสียงร้องนะครับแล้วก็ไปเลือกที่ ตรงนี้นะครับ Audio Blend นะครับ คลิกไปแล้วก็มากดที่ Apply มันก็จะขึ้น แบบนี้มาแล้วก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปที่แทร็กเสียงนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างที่ สำหรับให้เรา edit เสียงร้องให้มันตรงจังหวะนะครับ วิธีการทำยังไง นะมันก็จะขึ้นแบบนี้มา คุณก็ มาดูว่า ดูตรงควอนไทเนี่ยนะครับว่าคุณอยากจะให้มัน ตรงมากน้อยขนาดไหน นะ คุณอาจจะเลือกเป็น คือพื้นฐานมันคือ1:16นะคุณอาจจะอยากให้มันแบบตรงเป๊ะเลยอะไรอย่างนี้ก็คุณก็อาจจะมาเลือกที่1:32ก็ได้แบบนี้มันก็จะไอ้ตรงนี้มันก็จะถี่ขึ้น นะครับผมไอ้ตรงที่ให้คุณเลื่อนให้มันตรงจังหวะเนี่ยสัดส่วนจังหวะนะครับมันก็จะถี่ขึ้น นะครับผมแต่พื้นฐานมันก็ คือ1:16นะครับผม วิธีการก็คือสมมุติว่าอาจจะลองฟังพร้อมกับ
โกรธไหม
ดนตรีนะครับ
โกรธไหม ที่เขาทำเธอ โกรธไหม
นะถ้าสมมติว่าคุณเห็นว่ามัน
ที่ต้อง
อาจจะมีบางคำที่มันเหลื่อมๆนะ คุณก็มาเลื่อน นะเลื่อนตรงนี้นะครับ
โกรธไหม
มันช้าเกินไปคุณก็มาเลื่อน
โกรธไหม โกรธไหม ที่ต้องกลัวไหม ที่ต้องแกล้งว่าไม่เป็นไรเก็บเอาไว้
นะ มันก็อาจจะมีแบบ คือมันเป็นโปรแกรมที่มันเลื่อนมาให้เราอะมันอาจจะแบบมีเพี้ยนมีอะไรบ้างนะแล้วก็ต้องมาปรับ ต้องมาเลื่อนให้มันตรงแบบนี้นะครับ
ไรเก็บเอาไว้ ในไรเก็บเอาไว้ ในใจเรื่อยมาให้เธอ เป็นคนแค่เวลาโกรธไหม ที่ต้องเสียใจ ที่ต้องเสียใจ
นะถ้าเราอยากจะให้มันแบบ เลื่อนแบบไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ล็อกตามห้องอ่ะคุณก็มากดตรงนี้ออกนะครับกดตรงนี้ไอ เรียกว่า Toggle Snap นะ คุณอาจจะเลื่อนแบบอยากให้มันแบบมีแบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเมโลดี้มันฟังดูเป็นธรรมชาติไม่ดูแบบล็อกตามห้อง มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สูญเสียความเป็นธรรมชาติไปเหมือนแบบเหมือนหุ่นยนต์ร้องเพลงอะไรประมาณเนี้ยนะครับอาจจะให้มันมีแบบมีจังหวะสวิงบ้างอะไรแบบเนี้ย
ที่ต้องเสียใจ
ลองเลื่อน ลองมาเลื่อนดูนะครับ จริงๆถ้ามันตรงตามห้องตรงเป๊ะมากเกินไปเนี่ยคำร้องมันจะฟังดูไม่เป็นธรรมชาตินะ เวลาจูนเวลา edit ก็ต้องคำนึงถึง ความเป็นธรรมชาติด้วย นะครับผม
เสียใจ เสียใจ โกรธไหม ที่เขาทำเธอ โกรธไหม ที่ต้องแกล้งว่าไม่เป็นไรเก็บเอาไว้ ในใจเรื่อยมาให้เธอเป็นคนฆ่าเวลาโกรธไหม ที่ต้องเสียใจ
ประมาณนี้ครับ นี่คือ การ edit เสียงร้องให้ตรงจังหวะนะโดยใช้เครื่องมือ Audio Blend นะครับผม นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาสอนเทคนิค เล็กๆน้อยๆง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับที่ เอาไว้ใช้ปรับ edit เสียงร้องที่ไม่ตรงจังหวะนะครับให้มันตรงจังหวะ นะครับผม ก็เล็กๆน้อยๆครับสำหรับคลิปนี้ นะครับถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทำคลิปสอนอะไรนะสามารถคอมเมนต์ได้ติชมได้พูดผิดตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเพื่อที่จะไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมว่าจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากกันอีกนะครับงั้นก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับผมช่องผมนะครับ Studio Book Minor นะครับผมก็ รับทำเพลง นะร้องไกด์ด้วยนะครับก็ยังไงฝากไปติดตามไป ฟังเพลงในช่องด้วยนะว่ามีเพลงอะไร นำเสนอขายบ้างนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากได้เพลงนะก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับผม ก็ ทำเพลงทุกแนวนะครับราคาเริ่มต้นที่ 5,000 บาท นะมีร้องไกด์ด้วยดนตรีไกด์เพื่อขายด้วยยังไงก็ลองติดต่อมาสอบถามแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ